อันนี้คือบรรยากาศที่จะเข้าไปในถ้ำมรกต
ยืดแขน ยืดแขนตรงๆ
ไม่มีที่ยืนเลย พี่เขาบอกเขาเจอปลาสิงโตนะทุกคนไปเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเฮียใช้มาเล่าค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มากันที่ ท่าเรือปากเมงค่ะทุกคน จังหวัดตรังนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสแล้วก็ฮิตสุดๆนะคะ เมื่อ มีเว็บไซต์หนึ่งนะคะ เว็บไซต์ World Beach Guide เนี่ยเป็นเว็บไซต์ระดับโลกเลยนะคะทุกคน แล้วก็จัดให้เกาะกระดานนะคะของประเทศไทยเรานะคะ จังหวัดตรังเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะของปี 2023 แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพลาดไม่ได้ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดำน้ำกัน มาดูทริปดำน้ำกันที่ใช้งบเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยไม่เกินหลักพันค่ะทุกคน เดี๋ยวเอกจะให้ทุกคนนะคะ ไปดูรายละเอียดแล้วก็ไปดูกันว่าวันนี้ทริปไม่เกินหลักพันฟรีข้าวเช้าข้าวกลางวันเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ทัวร์ที่เราใช้นะคะ ในการดำน้ำนั่นก็คือจาระวีทัวร์นะคะทุกคน จะมีค่าดำน้ำทั้งหมดเนี่ยก็คือ 750 บาทนะคะ แล้วก็จะมี 40 บาทเป็นค่าเข้าอุทยานค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ มาถึงเนี่ยเราก็ลงทะเบียนนะคะ แล้วเราก็จะได้ ใบเสร็จนะคะ ในการจ่ายตังค์แล้วก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ตอนเช้า อาหารเช้าก็ทั่วไปค่ะทุกคน มีนม มีคอนเฟลกมีน้ำผลไม้ แล้วก็มีบูธกาแฟนะคะ ขนมปังค่ะ แล้วก็ข้าวต้มค่ะทุกคน ข้าวต้มนะคะ แล้วก็มีผลไม้ด้วยนิดหน่อย อาหารเช้าค่ะวันนี้ คนก็จะทยอยออกไป ขึ้นเรือแล้วนะคะ เรือเราก็คือรอเขาเรียกชื่อค่ะทุกคน
โปรแกรมวันนี้นะครับจะมีถ้ำมรกตนะครับถ้ำมรกตก็คือจะอยู่ในเกาะมุกนะครับผม
ตอนนี้ก็ได้เรียกแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินไปที่ท่าเรือปากเมงที่เรามาเปิดคลิปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเรือ เรือนะคะ ก็จะเป็นเรือใหญ่ที่เป็นที่นั่ง 120 ที่นั่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรือกันค่ะ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ที่จะลงไปกับเรานะคะ ก็คือเป็นไกด์นะคะของจาระวีทัวร์ อันนี้ก็คือจะเป็นเรือของจาระวีทัวร์นะคะ มีที่นั่งทั้งหมด 120 ที่นั่งค่ะ อันนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปกันลำนี้นะคะ
ชื่อเรือชื่ออะไรครับ
ตะนอย
ครับคือจำชื่อเรือไม่ได้ไม่ใช่ว่า
เกาะแหวนค่ะ อันนี้คือเกาะแหวนนะคะ ก็จะเป็นเกาะที่มีสัมปทานรังนกค่ะ อันนี้เดี๋ยววันนี้จะ ต้องลงตรงนี้เป็นที่แรกนะคะ นั่นก็คือเกาะแหวนค่ะ ในแต่ละวันนะที่เกาะที่เราจะลงเนี่ยก็อยู่ที่ว่าสภาพอากาศของทะเลด้วย วันนี้นะคะ ไกด์ก็จัดให้เราลงที่นี่เป็นที่แรกนะคะ ห้องน้ำมาแล้ว แล้วก็จะได้นักสน็อกเกิลแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็สอนวิธีใช้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้น้ำเยอะน้ำก็จะไม่ได้ใสมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะแบบดำน้ำกัน feel มันได้สุดๆ เน่นป้ายถ้ำมรกต อันนี้คือบรรยากาศที่จะเข้าไปในถ้ำมรกตนะคะ เขาก็จะให้เกาะชูชีพกันไปแบบนี้ แล้วก็ช่วยกันปั่นจักรยานเข้าไปข้างใน ลงมาแล้ว แล้วก็มาจับเสื้อคนข้างหลังนะคะ จับชูชีพคนข้างหลัง อันนี้ลงมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะข้างหลังก็จะต้องแบบ ต่อกันเป็นแถวๆไปเห็นไหม เห็นไหมเขาจะทยอยลงมานะคะ นี่เราก็อยู่แบบว่าหน้าๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในแล้ว
ยื่นแขนนะครับ ยื่นแขน ยื่นแขนตรงๆนะครับ ก้มหน้านะครับ ยื่นแขนตรงๆ ก้มหน้า
ออกจากถ้ำแล้ว ตอนนี้ก็คือออกมาจากถ้ำมรกตแล้วทุกคน ตื่นเต้นมากเป็นการเข้าไปในถ้ำครั้งแรก แต่ว่าก็สนุกดีนะคะ แต่ว่าครั้งนี้น้ำมันจะเยอะหน่อย มีพี่ไกด์เนี่ยของทัวร์เราเนี่ยดูแลอย่างดีเลย แล้วก็จะค่อยๆปล่อยออกทีละ3คน เพราะว่าน้ำมัน ขึ้นสูง เดี๋ยวหัวเราจะชนหิน คนก็พอประมาณเขาบอกว่าเมื่อวานเยอะกว่านี้ไม่มีที่ยืนเลย นี่ สวยสุดๆ อันนี้คนข้างในเขาก็กำลังทยอยออกมานะคะ อันนี้เป็นทางออกนะคะ นี่เป็นทางออก ตอนนี้ก็กำลังต่อคิวจะไปเอาข้าวกลางวันนะคะ แล้วก็จะมีพนักงานตักข้าวกลางวันให้กินข้าวไปแล้วก็ชมบรรยากาศเรือก็วิ่งนะคะ ตอนกินข้าวนะ นี่เกาะกระดาน เรือกำลังจะไปจอดที่เกาะกระดาน ตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะดำน้ำค่ะทุกคน แต่จุดที่เรามาดำนะคะ ตรงนี้คือเกาะกระดานเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีพี่นะคะ ไกด์สุดหล่อนะคะ พาเราไปดำน้ำดูปลาให้ถูกจุดค่ะ แต่เราไปดำน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปดำน้ำแล้วก็มีพี่ไกด์นะคะ ใช้นามแฝงว่าหนึ่งค่ะ จะพาเราไป
นี่ปลาการ์ตูนอินเดียแดง
อาการ์ตูน ไปทุกคนพร้อม พี่เขาบอกเขาเจอปลาสิงโตนะทุกคนไปเร็วเดี๋ยวพี่เขาจะถ่ายให้เราดู
อยากเจอสิงโตมา ด้านล่างเนี่ยจะมีพวกกัลปะหาเป็นต้นกัลปะหาทั้งหมดเลย แล้วก็มีแส้ทะเลเส้นสีขาวๆสีน้ำตาล
ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะ เอกก็อยู่ที่เกาะกระดานแล้ว unseen เมืองไทยนะคะ ที่ปีนี้เนี่ยได้รับกระแสนิยมสุดๆ เกาะกระดาน fever ค่ะทุกคน ก็จะมีผู้คนมาเที่ยวกันแต่ด้วยความที่ว่าวันนี้เนี่ยที่เอมาเนี่ยเป็นหลังเทศกาลแล้วก็จะเยอะแหละ แต่ไม่ได้เยอะแบบเยอะเวอร์นะคะทุกคนเรียกง่ายๆเนี่ยจะเก็บ ภาพต่างๆเนี่ยไปฝากทุกคนนะ แล้วก็จะให้พี่ไกด์เนี่ยได้ฝากด้วยว่าทัวร์ทริปนี้เนี่ยทั้งหมดเอนะค่าใช้จ่ายเอคนเดียวนะคะ รวมทั้งข้าวเช้าข้าวกลางวันนะคะ ทั้งหมดก็คือ 790 บาท เพราะว่าจะมี 40 บาทค่าเข้าอุทยานอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้เขาฝากไว้ให้เลยท้ายคลิปนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยวแล้วยังนึกไม่ออกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ยังไงประเทศไทยเราเนี่ยก็คือสุดยอดอยู่แล้วก็ต้องมาเที่ยวที่ไทยเราด้วยแหละค่ะ ให้ครบก่อนนะคะทุกคน ยังไงเนี่ยวันนี้นะคะ เอกก็ฝากช่องของเอกด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการเราด้วยเฮียแชร์มาเล่านะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ครับผมชื่อไกด์หนึ่งนะครับผมอยู่จาระวีทัวร์นะครับโปรแกรมของเราวันนี้จะมีเป็น one day trip นะครับ4เกาะก็คือมีถ้ำมรกตเกาะกระดานเกาะแหวนเกาะเชือกนะครับผมก็คือดำน้ำดูปะการังทั้งวันนะครับผมไปเช้ากลับ5โมงเย็นนะครับผมก็คือราคาทัวร์นะครับก็ประมาณ850นะครับผมต่อหัวมีอาหารบุฟเฟ่ต์บนเรือมีประกันมีไกด์ดูแลนะครับตลอดทั้งทริปนะครับผม ถ้าเกิดสนใจยินดีนะครับติดต่อนะครับทางเพจจารวี จารวีทัวร์ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ